ไปข้างล่างนั่นเลยไปไกลๆเลย
โอ้ยอยู่ไว้อยู่
เฮ้ยอะไรวะ
ปลาบู โหนี่นะครับไซส์สวยนะครับ ถือว่าไซส์สวยมากๆเลยนะครับเนี่ย ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโด้เด็กดอยครับผมวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาตกปลากันนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับก็อาจจะเป็น บริเวณเนี้ครับเป็นฝ่ายของหมู่บ้านนะครับก็อาจจะคืนนี้จะมานั่งเฝ้าตกปลานะครับไม่ทราบว่าจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม วันนี้เนี่ยโดไม่ได้มาแค่คนเดียวนะครับโดมากับน้องเดอนะครับปฏิพันธ์นะครับนี่อย่างหล่อเลยครับ คนนั้นก็น้องสปายนะครับมองกล้องเลยครับ นี่มากับสองสุดหล่อนะครับรวมกับผมด้วยอีกหล่อหนึ่งก็กลายเป็นสามสุดหล่อนะครับวันนี้ เดี๋ยวครับตอนนี้ก็เบ็ดของเราเราได้เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะโยนทิ้งไปก่อนนะครับแล้วก็เราจะไปหา วัตถุดิบนะครับเพื่อมาทำกับข้าวนะครับ
เด้อ มีด้วย เยี่ยปลานิลนะ นั่นนะไปกลางแล้วนะปลานิลนะ
โอเคครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ไปหาผักกูดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็น้องเด๋อนะครับก็จะหาฟืนรอนะครับไม่รู้ว่าเขาหาฟืนเสร็จหรือยังนะครับแต่ว่าผมเนี่ยหาผักกูดเรียบร้อยแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคืนนี้เนี่ยก่อนที่จะมืดเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีบทำกับข้าวก่อนนะครับเพราะว่าเรามาก็6 โมงแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเรามาไว้เนี่ยก็อากาศมันจะร้อนๆหน่อยนะครับก็เลยมาช่วงเย็นๆนะครับโอเคพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม ตอนนี้ตอนผมไปหาผักกลับมานะครับแล้วก็น้องปฏิพันธ์ก็ได้ก่อไฟรอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะหุงข้าวกินกันนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับน้องเดอนะครับก็ ตั้งข้าวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารอ ตอนข้าวสุกนะครับเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันนะครับ ตอนนี้ข้าวก็เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเวลาอีกประมาณสัก5 นาทีกว่าๆนะครับ ไม่ถึง10 นาทีนะครับมันก็จะสุกแล้วนะครับเพราะว่าไฟแรงๆแบบนี้ จะสุกไวมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามารอดูตอนสุกกันเลยนะครับ นี่ตอนนี้นะครับข้าวของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันไม่ โอ้โหสวยงามมากครับหุงข้าว คือแบบนี้กำลังอร่อยเลยนะครับก็ไม่ถึงกับไหม้นะครับแล้วก็ไม่ไหม้ด้วยนะครับขาวๆอย่างนี้น่ารับประทานมากนะครับ
ลำดับคนหุงแล้ว
<laughs> ดูหน้าตาคนหุงนะครับ
หน้าตาไม่ใช่ประเด็นฝีมือเท่านั้น
ตอนนี้ นี่โอเคครับตอนนี้เนี่ยเราจะเอาข้าวนะครับ
มือใหม่
เดี๋ยวเราจะเอาข้าวเนี่ยโคตรใส่ ใบบอนนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะโคตรใส่ใบบอนแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ทำกับข้าวนะครับเพราะว่าเรามีหม้อแค่ใบเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะทำกับข้าวในหม้อสนามต่อนะครับโอเค ตอนนี้เนี่ยผมก็ตั้งแกงมาได้ประมาณสัก10 นาที15 นาทีแล้วนะครับ
เพราะหม้อนี่มันร้อนไว
ใช่ครับหม้อนี่มันร้อนไวนะครับแล้วก็ผมเผื่อน้ำ นะให้มันสุกพอดีนะครับตอนนี้ก็ได้ สักประมาณ15 นาทีแล้วนะครับ
ได้เวลากินแล้วครับ
ร้อนมากๆเลยนะครับ เฮ้ยหกน้ำมันหก
ไม่เป็นไร6 กับ 7อ่ะ
นี่เราเอาลงแล้วนะครับเรามาดูหน้าตากับข้าวของเรานะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ ทำ ตริ้งมาแล้วครับนี่โอ้โหก็ดูน่าทานอยู่นะครับ
แกงป่าไงผักกูด
ใช่ครับอยู่ในป่าก็กินแกงป่าอย่างนี้นะครับ ก็มีผักกุดนะครับ แล้วก็ ใส่กระเทียมลงไปสักนิดหน่อยนะครับแล้วก็เครื่องปรุงเล็กน้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันเลยครับผมโอเคครับตอนนี้เนี่ยข้าวของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันเลยนะครับ กับข้าวของเราก็มี แกงสองอย่างนะครับคือแกงที่เรามาหุงที่นี่เรามาทำที่นี่อย่างหนึ่งแล้วก็มีแกงถั่วนะครับที่ทำมาจากบ้านอันหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยนะครับ ผักกุ่นนะครับ
รสชาติเป็นไงแกง
สุดยอดครับอร่อยมากๆเลยนะครับ
เค็มจืดหวาน รสชาติธรรมชาติ
เค็มนิดๆนะครับก็ ผมก็ชอบรสชาติประมาณนี้นะครับคือรสชาติแบบว่า ไม่จืดจางเกินไปนะครับก็รสชาติพอดีนะครับผมเป็นคนชอบเปรี้ยวเค็มเผ็ดประมาณนี้ครับชอบอาหารรสจัดๆนะครับโอเคครับผม
เข้านะมันก็ต้องเค็มหน่อยๆนะ
อืม ครับ เป็นไงครับ
อร่อยมากๆเลยครับ
<laughs>
เดี๋ยวนี้เงียบหน่อย ไม่ใส่อาหารเม็ดเลย อ่าคืออย่างนี้เนี่ย
ตอนนี้นะครับน้องไปบอกว่าเมื่อกี้ปลาดึงเบ็ดนะครับเรามาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันครับผมได้ไหมติดไหม
เด็กติด
โอ้ได้ครับผมปลาอะไรนะ
มาตะกราบครับ
ปลาตะกับนะครับเรามาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่เป็นปลาตะกับนะครับ ก็ไซส์สวยมากเลยนะครับเนี่ยไซส์ 3-4 นิ้วนะครับ ไซส์สวยนะครับ เป็น ผมไม่ทราบว่าทางบ้านเพื่อนๆพี่ๆเรียกว่าปลาเลยนะครับแต่แถวบ้านผมเนี่ยเรียกว่าปลาตะกับนะครับจะมีลักษณะคล้ายๆกับปลานิลมากๆเลยนะครับแต่ว่า แต่ก็ยังไม่ใช่นะครับยังไม่เหมือนนะครับแต่ปลานิลเนี่ยจะมีหางลายๆแดงๆด้วยนะครับแบบนี้ก็ผมเรียกว่าปลาตะกับนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรา ลุ้นกันต่อครับไม่ทราบว่าจะได้ปลาอีกหรือเปล่านะครับ เบ็ดคันอื่นก็ยังเงียบๆอยู่นะครับ คืนนี้พระจันทร์สวยมากเลยนะครับเห็นไหมครับ ฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นพระจันทร์นะครับ พระจันทร์กำลังขึ้นนะครับประมาณ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ พระจันทร์สวยมากครับคืนนี้ก็ไม่ได้เป็น ไม่ได้เต็มดวงนะครับ ครับ ตอนนี้เนี่ยได้เวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ เบ็ดผมก็ยังรู้สึกว่ามันเงียบๆนะครับเพิ่งได้ไปตัวเดียวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผม ไม่เน้นหาปลาได้เยอะได้น้อยนะครับ เพราะผมชอบบรรยากาศมากกว่านะครับ เห็นพระจันทร์ไหมครับข้างหลังผมเนี่ยพระจันทร์สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็คือว่า มาตกปลาที่นี่เนี่ยจะได้ทั้งบรรยากาศนะครับ แล้วก็ได้ชมพระจันทร์สวยๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ได้ชมดาวอะไรไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ผมจะบอกว่าพระจันทร์เนี่ยมันไม่เต็มดวงนะครับ แต่ก็สวยนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับใจคนนี่แหละครับ บางคนก็อาจจะไม่เต็มใจอาจจะมีแค่ครึ่งหัวใจเหมือนครึ่งดวงนี้ครับ ก็ เดี๋ยวเราก็นั่งเฝ้าปลาต่อกันนะครับ จะได้ไม่ได้แล้วก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับ ว่าเราจะได้ปลาสักกี่ตัวนะครับ ตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้มีปลาดึงนะครับ ดึงอยู่พักหนึ่งแล้วก็เงียบไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ปลาหรือเปล่า ผมรู้สึกว่าน่าจะไม่ได้นะครับ เบามากเลยครับ โอ้ยได้ครับ โอ้น่าจะดึงมาตั้งแต่เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ แถวบ้านผมเรียกว่าปลาหางแดงนะครับ ผมไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าปลาอะไร กันแน่นะครับแถวบ้านผมก็เรียกชื่อง่ายๆว่าปลาหางแดงนะครับ ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศก็เริ่มหนาวมากๆแล้วนะครับ ผมก็ต้องใส่เสื้อคลุมเสื้อแขนยาวนะครับ แล้วก็จะก่อไฟทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะ นอนนะครับ ผมจะผูกเปนอนนะครับ แล้วก็ คืนนี้เนี่ยผมจะนอนเฝ้าเบ็ดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมจะให้ดูว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับ ว่าจะได้กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นดูพรุ่งนี้พร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้ ก็ หลับไปแล้วนะครับ คนหนึ่ง น่าจะหลับยาวนะครับ สภาพหนาวๆแบบนี้นะครับ คงหลับลึกแน่ๆเลยนะ ถ้าปลากินเบ็ดนี่ก็คงจะไม่ได้กินนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะนอนเฝ้าถ้าปลากินเบ็ดดูผมจะตื่นมาดูเป็นช่วงๆนะครับ ก็หลับไปแล้วนะครับหนึ่ง ไปดูน้องปายว่าหลับหรือยังนะครับ น้องปายก็หลับไปแล้วนะครับ โหหลับทั้งคู่เลยนะครับ ตอนนี้เหลือผมคนเดียวนะครับ เนี่ย โห ให้ผมนั่งดูพระจันทร์อยู่คนเดียวครับ ไม่เป็นไรครับ เหงาแต่อยู่ได้ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันนะครับ ครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ นอนบนเปลเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนอนเฝ้าเบ็ดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็หลับกันหมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามา ลุ้นดูกันนะครับผมว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้ปลาเพิ่มกันหรือเปล่านะครับ สำหรับคืนนี้ก็ฝันดีทุกคนนะครับ ตอนนี้พระจันทร์สวยมากๆเลยนะครับ
อยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยก็ได้เวลาเที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับซึ่งหนาวมากๆเลยนะครับผมก็เลยต้องตื่นมาก่อไฟเพิ่มอีกกองหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ติดกับเปลผมเลยนะครับเพราะว่าเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายของผมด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยหนาวมากๆเลยนะครับ นี่ก็คือกองไฟที่ผมก่อเพิ่มขึ้นมานะครับอยู่ข้างๆผมเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะนอนต่อแล้วนะครับ ครับสวัสดียามเช้าพี่เพื่อนลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับเช้านี้เนี่ย จะบอกว่าหนาวมากๆเลยนะครับต้องอยู่ข้างๆกองไฟอย่างเดียวเลยนะครับเมื่อคืนเนี่ย ผมก็ตกปลาได้มาเพิ่มหลายตัวอยู่นะครับแต่ว่าจะเป็นปลาหางแดงที่ผมบอกเนี่ยครับตัวจะไม่ใหญ่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะย่างปลากินนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูเบ็ดที่เหลือนะครับแล้วก็ผมจะดึงออกมาเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับปลาของผมที่ได้เมื่อคืนนะครับนี่นะครับ ก็หลายตัวอยู่นะครับ แต่ตัวจะไม่ค่อยใหญ่นะครับตัวจะเล็กนะครับเหยื่อชนิดนี้ปลาตัวใหญ่อาจจะไม่กินนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะย่างปลากินกันนะครับแล้วก็เราจะเอาปลาที่เราย่างเนี่ย ใส่ในแกงอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องสปายนะครับไปขุดมันนะครับ นี่ตอนนี้น้องสปายก็ไปขุดมันกลับมาแล้วนะครับไหนได้ปะ โอ้โหน่ากินมากเลยนะครับ
ได้
โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำ อันนี้ชื่อมันอะไรนะ มันชนิดนี้ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับถ้าเพื่อนพี่ๆคนไหนรู้นะครับก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับนี่นะครับมันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับมันมีเป็นเถาใช่ไหม
ใช่
อันนี้มันมีเป็นเถานะครับที่น้องสไปไปขุดมาเนี่ย
มันเพื่อนนะ
มันคล้ายๆกับเผือกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมเรียกชื่อไม่ถูกนะครับเป็นเถานะครับ ตอนนี้มีปลากินเบ็ดมีปลาดึงเบ็ดนะครับเมื่อกี้นะผมไม่ทราบว่ามันคือปลาอะไรนะครับ อยู่ปะวะ อยู่แบบนี้บาเลย
ไปข้างล่างนั่นเลยไปใกล้ๆเลย
โอ้ยอยู่ไว้อยู่
เฮ้ย อะไรวะ
โอ้โหนี่นะครับ ปลาบูปลาบู ปลาบู โหนี่นะครับไซส์สวยนะครับ ถือว่าไซส์สวยมากๆเลยนะครับเนี่ย แต้มนี้ถือว่าเป็นแต้มที่สวยมากเลยนะครับในคืนนี้เมื่อคืนได้แต่ปลาตัวเล็กๆนะครับ เช้านี้มาได้ปลาบูตัวหนึ่งนะครับ โอ้ดึงเบ็ดเมื่อกี้ผมตกใจมากเลยนะครับนึกว่าปลา ผมนึกว่าน่าจะเป็นพวกปลากระสูบปลาช่อนนะครับ นี่โอ้โหไซส์โลนะครับเนี่ย น่าจะโลกว่านะครับ ไซส์สวยมากๆเลยนะครับ ดูครับ นี่นะครับ ไซส์สวยงามมากครับ
ใหญ่กว่าแค่นี้ด้วย
โอ้ใหญ่กว่าแขนเยอะโลไซส์โลอะ
ประมาณศอกหนึ่งได้ไหม
ได้ดิ โอเคแต้มนี้สวยงาม
ไหนดูเผือกดิครับ อ๋อนี่เรามันที่ทำแกงอ่ะ อยากจะรู้เหมือนกันรสชาตินี่มันจะเป็นยังไง
ใช่ฮะ ว่าแล้วก็ไป
ตอนนี้ปลาย่างของผมก็เริ่มจะใกล้สุกแล้วนะครับนี่ เรามาดูกับข้าวนะครับ แกงผักกุดนะครับเช้านี้ก็แกงผักกุดนะครับ
เดือดแล้วด้วย
กำลังเดือดเลยนะครับ กำลังเดือดเดือดร้อนๆเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมีแกง เป็นมันหรือเป็นเผือกผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นมันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเถานะครับต้นมันเป็นเถานะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เราจะใส่ปลาเข้าไปด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์ของเราก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับเห็นไหมครับ จะอยู่หลังเขาด้านนู้นนะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นมานะครับ บรรยากาศเช้านี้ดีมากๆเลย
ตอนบทชีวิตเศร้า
นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมว่าเบ็ดผมก็จะเริ่มเงียบๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บเบ็ดนะครับแล้วก็จะช่วยเพื่อนทำกับข้าวเพื่อกินข้าวเช้านี้นะครับแล้วก็เราจะกลับบ้านกันนะครับ มันเป็นขานี่ติดอะไรวะ
ไม่รู้จะติดอะไร
เอ้ยงู
งูอะไร
หาเอ้ยงู
งูอะไร
จับให้หน่อยนะไม่กล้าจับ
งูอะไร
ไม่รู้ โอ้ยได้งูเว้ย ว่าแล้วมันแบบเงียบๆยังไงไม่รู้งูนี่น่าจะติดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละมันน่าจะติดคอวะ
ตายแล้วมั้ง
น่าจะตายแล้วแหละตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอ่ะ
ตายแต่ครับ
การทำเป็นนะ
เฮ้ย จับแทงคอเลย
เอา
เฮ้ย
เลย
ไอ้งูตัวนี้มันตายยากเลย
ไม่กล้าจับอ่ะ เฮ้ย
วันนี้ก็ได้แค่นี้นะ
ไม่กล้าจับอ่ะ
ไอ้ย่างมันอย่างนี้นะ
เอา
เฮ้ย โดยเลยนี่ บุ้งตัวงู
แกให้หน่อยพี่ไม่กล้าจับ เร็ว
เอ๊ะ
แกให้หน่อยพี่ไม่กล้าจับ
อ่ะ
เฮียแหละ
เดี๋ยวดิแกให้หน่อยดิ
ไม่เอา
โอ้ได้งูอ่ะ
เดี๋ยว เฮียแกดู
มันตายแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยกับข้าวของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือแกงผักกุดนะครับส่วนนี้ก็คือแกง มันที่ผมได้บอกไว้นะครับ นี่ก็คือปลาย่างของเรานะครับที่เราตกได้เมื่อคืนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยครับผม มากินข้าวกันครับทุกคน นี่คือมันที่น้องสปายไปขุดมาเมื่อเช้านี้นะครับ ต้นมันจะเป็นเถานะครับ
ว้าวสามเหลี่ยมเออสี่เหลี่ยม
อร่อยมากนะครับมันจะแบบ รสชาติแน่นๆนุ่มๆหนึบๆแล้วก็แบบ ก็ อธิบายไม่ค่อยถูกนะครับจะคล้ายๆมันเทศหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ก็อร่อยมากนะครับ อันนี้ผักกุดนะครับ อร่อยมากนะครับ อันนี้ปลานะครับ นี่ดูเนื้อปลานะครับ
อ่ะคนนี้นะ
อันนี้กำลังแกะเนื้อปลานะครับ
รสชาติเป็นยังไง
หวานครับ
ใช่เปล่าน้ำมันสายหรือเปล่า
รสชาติเป็นไงครับ
แย่
เค็มปี๊ด
<laughs> โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยพวกผมก็ได้ รับประทานอาหารมื้อเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บข้าวของนะครับ เดินทางกลับบ้านกันนะครับ ตอนนี้ก็สายแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พา มาตกปลานะครับ มานอนบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับพวกผมเนี่ยไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับ ขอให้ได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับบรรยากาศดีๆ อย่างนี้นะครับ เมื่อคืนเนี่ยนอน ต้องบอกว่าหนาวมากๆเลยนะครับ ที่นี่เนี่ยอุณหภูมิเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 19 ถึง 20 องศานะครับ บางคืนเนี่ยประมาณถึง 18 เลยนะครับ 18 ถึง 21 องศานะครับ ยังมีช่วงเดือนธันวาเนี่ยจะหนาวยิ่งกว่านี้อีกนะครับ ไม่ว่าจะหนาวสักแค่ไหนนะครับ เราก็ต้อง ปรับร่างกายเลยนะครับ ให้เข้ากับสภาพอากาศให้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ผมก็จะขอตัวแค่นี้นะครับ จะเก็บข้าวของกลับบ้านนะครับ ก็ ใครที่ชื่นชอบคลิปของผมก็ฝากขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าครั้งต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไม่บอก ผมไม่บอกว่ากดต่อ